สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อาร์ ไอ พี น้องโมจิ โซเชียลแห่อาลัย น้องโมจิ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา เพจผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อ มูลนิธิ Watchdog Thailand ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก เจ้าของไก่ไม่รอเรียกค่าเสียหาย สารภาพ โมโห ตีหัวไซบีเรียน ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายเถิด สำหรับคนที่เลี้ยงหมาไซบีเรียน เพราะไซบีเรียนกับไก่เป็นของคู่กัน โมจิ น้องหมาไซบีเรียน หลุดออกจากกรงไปกัดไก่ชนเขา เจ้าของท้องเจ็ดเดือน วิ่งตามไม่ทัน เจ้าของไก่โมโห คว้าไม้ตีหัวโมจิ ตายคาที่อย่างโหดเหี้ยม ทั้งสองฝ่ายเจรจากันไม่เป็นผล ฝ่ายเจ้าของไก่ก็จะเรียกค่าเสียหาย ฝ่ายเจ้าของหมาก็สูญเสียน้องหมาสุดที่รักไปเช่นกัน สำหรับกรณีเจ้าของไก่ ถ้าต้องการเรียกค่าไก่แล้วคิดเป็นเงิน โอเวอร์เกินเหตุ ต้องไปฟ้องแพ่งเอาเอง คดีของเจ้าของไก่ ถ้าฟ้องเจ้าของหมาเป็นคดีแพ่ง แต่คดีของหมาเป็นคดีอาญา และเป็นอาญาแผ่นดิน ไม่สามารถยอมความได้ สัตว์กับสัตว์ทำร้ายกันเป็นแพ่ง คนกับสัตว์ทำร้ายกันเป็นอาญา และเป็นอาญาแผ่นดิน แฮชแท็กเพราะกฎหมายไม่อนุญาตให้คนทำร้ายสัตว์ เพราะความโกรธแค้น หรือเจ็บใจ ดับเบิลยู ดี ที ให้เจ้าของโมจิยืนยันให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด ที่สภ.ทรัพย์ใหญ่ ชัยภูมิ ข้อหาทารุณกรรมสัตว์ และทำให้เสียทรัพย์ อาญา อาร์ ไอ พี โมจิ ไซบีเรียนน้อย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ